สวัสดีครับมิตรรักแฟนกีฬาที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกันอีกเช่น เคยมีข่าวคราวเกี่ยวกับแวดวงกีฬามาฝากกัน โดยเฉพาะผลการแข่งขันของทีมชาติไทย U17 ที่ทำการแข่งขันไปในค่ำคืนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าแต่ละสายยิงกันระเบิดระเบ้อเลยก็ว่าได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ การแข่งขันฟุตบอลรายการ AFC U17 ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มดีวันนี้ทีมชาติไทย U17 มีโปรแกรมลงสนามฟาดแข้งนัดแรก โดยจะพบกับเติร์กเมนิสถาน ซึ่งการแข่งขันในวันนี้แข้งช้างศึกจะสวมชุดสีน้ำเงิน ส่วนผู้รักษาประตูจะสวมสีเหลือง การแข่งขันในรอบนี้เป็นการคัดเอาแชมป์กลุ่ม 10 กลุ่ม และอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุด อีก 5 ทีม รวมกับซาอุดีอาระเบียเจ้าภาพรอบสุดท้าย 1 ทีม รวม 16 ทีมทีมชาติไทย ถ้าผ่านเข้าไปได้จะได้อยู่โถที่ 2 เพราะในปีที่ผ่านมาไทย เข้ารอบ 8 ทีม และจะคัดเอา 8 ทีมสุดท้ายไปชิงแชมป์โลก นั่นเองครับ สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีภายใต้การคุมทีมของเจเด็ดมิลาเปิดสนามชลบุรีสเตเดียมเอาชนะเติร์กเมนิสถานไปได้ 2-0 ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดแรกเมื่อค่ำวันที่ 23 ตุลาคม 2567 สำหรับเกมนี้โค้ชเด็ดเจเด็ดมีลาภวางแผนการเล่นในระบบ 4-4-2 ส่งสุภกรภูลผลลงเฝ้าเสาแนวรับประกอบด้วยภูริพันธ์โพทอง ภูรินัทภูลกำลัง สุภวิทย์ผสม และดนุพลบุภากัปตันทีม โดยแดนกลางใช้ชัยวัฒน์เงินมาจับคู่กับปรเมศวร์ละอองดี โดยมีสรกฤษแก้วศรีและคณพจน์อินทสิงห์คอยสนับสนุนริมเส้นส่วนคู่กองหน้าใช้จอมพลหอมบุญมาและศิวกร พลสัน เริ่มเกมการแข่งขันทีมช้างศึก U17 เป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน และสร้างโอกาสทำประตูได้หลายครั้ง โดยจังหวะสำคัญมาในนาทีที่ 24 เมื่อได้ลูกฟรีคิกระยะอันตรายจอมพลหอมบุญมาวิ่งเข้ามายิงตามน้ำแต่น่าเสียดายที่บอลไปชนคานกระดอนออกมาทีมไทยยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่สามารถเจาะแนวรับของทีมเยือนได้จบครึ่งแรกเสมอกันไป 0-0 ครึ่งหลังเกมเริ่มพลิกเมื่อนาทีที่ 51 คาคาไมรัตบาบาเยฟกัปตัน ทีมเติร์กเมนิสถาน ไปทำฟาวล์หนัก เป็นใบเหลืองใบที่ 2 ถูกไล่ออกจากสนามทำให้ทีมเยือนเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน และเพียง 6 นาทีต่อมาไทย ก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่พีรดาล่าสวัสดิ์ได้โอกาสยิงแม้จะติดบล็อกแต่บอลมาเข้าทางปรเมศวร์ละอองดีให้เด็กนรกแตกที่ตามมาซ้ำจังหวะ 2 เข้าไปให้ไทยออกนำ 1-0 หลังได้ประตูขึ้นนำทีมช้างศึก U17 ยังคงเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง และมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะในนาทีที่ 87 จากจังหวะที่ดนุพลบุปผาแทงบอลทะลุช่องให้ศิวกรพลสันหลุดเดี่ยวก่อนแปสบายๆเข้าไปส่งให้ไทยนำห่าง 2-0 และเป็นสกอร์นี้จนจบเกม ด้านผลการแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มดีอินเดียโชว์ฟอร์มสุดโหดถล่มบรูไนขาดลอย 13-0 ทำให้สถานการณ์ในกลุ่มตอนนี้อินเดียนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าตามด้วยไทยในอันดับ 2 โดยมี 3 คะแนนเท่ากันส่วนเติร์กเมนิสถานและบรูไนยังไม่มีคะแนน สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U17 มีคิวลงสนามพบกับบรูไนในวันที่ 25 ตุลาคม 2567 เวลา 20 นาฬิกาที่สนามชลบุรีสเตเดียม ในส่วนของทีมบ๊วยของแต่ละกลุ่มทีมที่มี 5 ทีมจะตัดทีมที่ 4 และ 5 ออก ส่วนทีมที่มี 4 ทีมจะตัดทีมที่ 4 ออกและจะโดนตัดคะแนนและลูกได้เสียออกนะครับ เพราะว่าทีมชาติเลบานอนถอนตัวออกจากการแข่งขันนั่นเอง ก็แสดงความดีใจกับผลการแข่งขันกับแฟนๆกองเชียร์และทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยด้วยครับ เอาต่อไปเรามาติดตามผลการแข่งขันของสายอื่นๆ และอื่นๆ กันบ้างว่ามีผลการแข่งขันอย่างไรบ้างไปกันเลยครับ เริ่มกันที่กลุ่ม A เกาหลีเหนือชนะอิหร่าน 4-1 ฮ่องกงชนะจอร์แดน 2-1 กลุ่มนี้เกาหลีเหนือชนะ 3 นัด 9 แต้มเต็มมาแรงจริงๆ เลยรองจากฝูงอิหร่านมี 3 แต้ม กลุ่ม B บังคลาเทศชนะฟิลิปปินส์ 1-0 อัฟกานิสถานชนะมาเก๊า 9-0 กลุ่มนี้อัฟกานิสถานนำจากฝูง 6 คะแนนตามมาด้วยกัมพูชา 6 คะแนนเช่นกัน กลุ่ม C จีนชนะภูฏาน 6-0 เกาหลีใต้ชนะมันดีฟ 13-0 เกาหลีใต้นำจากฝูง 6 คะแนนตามด้วยจีนนั่นเอง กลุ่ม D ของเรา อินเดียชนะบรูไน 13-0 ไทยชนะเติร์กเมนิสถาน 2-0 ทีมอินเดียนำจากฝูง 3 คะแนนเท่าไทยแต่ลูกได้เสียดีกว่า กลุ่ม E อุซเบกิสถานชนะปาเลสไตน์ 3-0 อิรักชนะไทเป 5-0 กลุ่มนี้อิรักนำจากฝูง 3 คะแนน กลุ่ม F ญี่ปุ่นชนะเนปาล 9-2 กาตาร์ชนะมองโกเลีย 2-0 กลุ่มนี้ญี่ปุ่นนำจากฝูง 3 คะแนน กลุ่ม G ออสเตรเลียชนะนอร์เทิร์นมารีนา 19-0 อินโดนีเซียชนะคูเวต 1-0 ออสเตรเลียนำจากฝูง 3 คะแนน กลุ่ม H UAE ชนะมาเลเซีย 2-0 ลาวยังไม่แข่งเพราะเจอเลบานอนถอนทีม กลุ่ม I เวียดนามเสมอคีร์กิสถาน 0-0 เยเมนชนะพม่า 6-1 กลุ่มนี้เยเมนนำจากฝูง กลุ่ม J ทาจิกิสถานชนะกวม 33-0 โอมานชนะสิงคโปร์ 5-0 ทาจิกิสถานนำจากฝูง ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ก็เป็นผลการแข่งขันที่ผ่านมา ที่ได้เรียบเรียงมาฝากแฟนๆกีฬาทุกท่าน รักทีมไหนเชียร์ทีมไหน ก็เลือกเชียร์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ